ภาคประชาชนที่ขับเคลื่อนจังหวัดเชียงใหม่สู่มรดกโลกตอนนี้แสดงความเป็นห่วงนะคะหลังจากที่การผลักดันเชียงใหม่เป็นมรดกโลกนั้นเกิดความล่าช้าอย่างล่าสุดเสนอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกมาตรการควบคุมให้การพัฒนาสอดคล้องไปกับการยื่นขอเมืองมรดกโลกและยืนยันว่าจะต้องมีการผลักดันอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้เรื่องเงียบหายค่ะ ตึกโบราณเก่าแก่ในเขตตัวเมืองเชียงใหม่อายุหลายสิบปีส่วนใหญ่ก็ยังคงถูกอนุรักษ์ไว้ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของจังหวัดเชียงใหม่ ก็ทำให้ภาคประชาชนที่พยายามผลักดันให้เชียงใหม่เป็นเมืองมรดกโลกเกิดความกังวลว่าจะประสบความสำเร็จได้ยากยิ่งขึ้นค่ะ ผู้ประสานงานเครือข่ายชุมชนเมืองรักเชียงใหม่ก็บอกว่าความคืบหน้าของการผลักดันเชียงใหม่เป็นเมืองมรดกโลกขณะนี้ข้อมูลต่างๆถูกส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วแต่ยังไม่ได้รับการตอบรับหรือว่าแจ้งความคืบหน้าว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการถึงไหนแล้วซึ่งอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาตรการควบคุมการก่อสร้างและโครงการต่างๆให้พัฒนาควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ศิลปะประเพณีและวัฒนธรรมด้วยค่ะ
อย่างเดี๋ยวนี้ ตีนดอยสุเทพเนาะ ซึ่งมันเป็นส่วนของการชนของของการดูพื้นที่มรดกโลกเนี่ย มันก็โดนลุกล้ำไปเรื่อยๆบอกว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือว่าเป็น เอกชนซึ่ง ถ้ากำว่ามรดกโลกเนี่ยถ้าเขาตีกรอบไว้ เพื่อ ไว้แล้วก็รองรับด้วย การออกเทศบัญญัติของท้องถิ่นของเทศบาลของอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยเขาได้เห็นทางหนึ่งอย่างที่
ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ถูกเสนอให้ขึ้นบัญชีชั่วคราวตามอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลกไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะและมีเวลาในการดำเนินการ สิบ ปีในการผลักดันเชียงใหม่ขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้านเมืองประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตคือยังคงเป็นพื้นที่ที่วิถีชีวิตแบบเมืองสมัยใหม่ซ้อนทับไปกับแหล่งโบราณสถานและยังคงมีการสืบต่อคุณค่าจากอดีตถึงปัจจุบันค่ะการยื่นเอกสารเสนอเป็นเมืองมรดกโลกและการจัดทำแผนการจัดการแหล่งมรดกในพื้นที่ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะว่าจะเสนอจังหวัดไหนเป็นพื้นที่มรดกโลกในแต่ละครั้งให้องค์การยูเนสโกได้พิจารณาค่ะ